ก็เรียกชื่อน้ำจิ้มเกาหลีนะคะ
กระปุกที่สองแล้วนะคะ ที่สุดของความชอบและที่สุดของความอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดจะพาทุกคนมากินหมูกระทะค่ะ ร้านหมูกระทะที่เกดจะพามาวันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่จำได้ไหมคะที่นี่คือต้นสนที่นี่คือตึกเขียวค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟ ร้านปิ้งย่างเกาหลีค่ะ แล้วร้านหมูกระทะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ร้านสิเรียบบุฟเฟ่สองเก้าเก้าค่ะ โอ้ยคนเยอะอ่ะ แต่เกดนั่งฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวขอรอเพื่อนๆก่อน ดูก่อนดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง บุฟเฟ่หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็นอาหารทะเลค่ะ อุ๊ยหอยนางรมสดมากเลยค่ะ มีปู มีปลาหมึก มีกุ้ง ขอดูที่เขาตักกันหน่อยนะคะว่าเขาตักอะไรกันบ้าง ดูแต่ละคนที่ตัก มีครีบแซลมอนด้วยค่ะ ขอแอบดูคนอื่นหน่อยนะ ไปกินอะไรกัน อุ้ยเขามีเครื่องเคียงของหอยนางรมด้วยนะคะทุกคน เกดอะชอบกินหอยนางรมมากเลยอะ มีน้ำพริกเผาให้ด้วยอะ มีพริกแล้วก็มีกระเทียมด้วยตรงนี้ อันนี้ขนุน มีผักสดค่ะ มีซูชิด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นของหวานแล้วก็ผลไม้ มีผลไม้เยอะมาก ของเขาเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วเกดก็เริ่มสงสัยแล้วว่าหัวละสองเก้าเก้า มีของเยอะขนาดนี้เขาจะได้กำไรจากตรงไหนเนี่ย ตรงนี้มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีให้ตำส้มตำเองด้วยนะคะ ทุกคนคะ คนนี้เป็นเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อร้านเปิดอ่าหกโมงเย็นครับแล้วก็ปิดตีเอ่อตีสามครับ
หกโมงเย็นถึงตีสาม
ครับผม
หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้านี่รวมเครื่องดื่มด้วยไหมคะ
ไม่ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าไม่แค่เอ่อไม่ไม่จำกัดเวลาครับทานกี่ชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
ทานนานไม่แค่สิบบาทขวดใหญ่ ยี่สิบบาท ครับ
คือว่าอาหารทะเลเยอะขนาดนี้ค่ะ ได้กำไรไหมคะ หัวละสองเก้าเก้าเนี่ย
ได้กำไรน้อยครับ
แต่ก็ชอบขายใช่ไหม
แต่อยากชอบขายครับ ชอบอาชีพนี้ครับ อาชีพนี้ผมชอบ
ตอนแรกเกดก็สงสัยนะคะว่าเตานี้อ่ะเอาไว้ย่างอะไร เตานี้เขาเอาไว้ก่อถ่าน เพื่อที่จะเอาใส่เตานี้ ไปให้เราที่โต๊ะโน้นนะคะ เกดก็มากับตูดค่ะ แหม
สวัสดีค่ะ
นัดนัดกี่โมงคะนัดกี่โมง นัดหกโมงแล้วตอนนี้กี่โมงคะ
นัดกันหกโมงแต่พอดีรถมันติดอยู่แล้วไม่ได้ขอโทษขอโทษด้วยนะคะ
โอเคเข้ามาหิวแล้วเร็วๆเขาก็มีให้สองเตานะคะ เป็นเตาย่างแล้วอันนั้นก็เป็นเตาหมูกระทะเกดนะเล็งไว้แล้วว่าเกดจะกินอะไร ตอนนี้สมาชิกมาครบแล้ว เกดชอบกินกระเทียมแล้วก็ชอบกินเผ็ดๆแล้วเกดก็ชอบนี่มากเลยค่ะ เครื่องเคียงเกดก็คงจะต้องเอาหอยนางรมอะค่ะ
มาก่อน เราต้องเอาเราจะ ทำ
เอาเยอะที่สุดเลยนะ นี่เลยค่ะเกดอะ เลือกหอยนางรมเลย เกดมาแอบดูไว้แล้วค่ะ เอาตัวโตๆเลยนะ สดมากเลยค่ะ
อุ้ยพี่เกดชอบกินหอยนางรมมากเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ก็ชอบมาก เราเอาไปเยอะๆเลย
เอากี่อัน
พี่เอาอันนึงเพื่อนๆเอาไปอันนึงก่อน แล้วก็ค่อยมาเอาอีก เอาอันไหนดีเอา
ต้องเลือกตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ ๆ แล้วก็เอาน้ำใสๆ
ๆน้ำใสๆเหรอ
น้ำใสๆ นี่ไง นี่ไง ใสมากเลย
อันนี้ก็ใสโอเค
โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าสมาชิกเขาเอาอะไรกันบ้างไหนตูนกินอะไร อันนี้หอยหวาน
นี่พลอยนี่หนูชอบกินมากเลยนะคะทุกคนคะมาถึงนี่นะต้องกินอันนี้อร่อยมากอร่อยที่สุดเลยนะคะ
เหรอ แค่กินหอยหวานอย่างเดียวก็คุ้มแล้วล่ะสองเก้าเก้าเนี่ย เฮ้ยๆเขามีให้ตำส้มตำเองด้วยนะ
ทำไม่เป็น
เอาเหรอพี่ชอบมากเลยอ่ะ ถ้าไม่อิ่มนะจะมาตำส้มตำแต่ว่า ขอกินหอยนางรมก่อน ก็มีน้ำจิ้ม
จะบอกว่าเห็น
นี่น้ำจิ้มอะไรอ่ะ ดูก่อนนะ
อุ้ยลำไยลำไยลำไย
อันนี้น้ำ มันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ เห็นลำไย
อยากกินลำไยมาก
เอาลำไยไปแล้วคือแบบว่าดีใจมาก เห็นลำไย คนเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มีคนลุก มีคนนั่ง มีคนนั่ง มีคนลุก อันนี้คือข้าวผัดค่ะ มี วาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มนะของ ซูชิ เขามีเนยให้ตักอย่างนี้เลยนะคะ ใครชอบผักก็ตักเลยค่ะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ ไม่อั้น สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ๋อ นี่สาหร่าย หอยเขาตัวโตมากเลยค่ะทุกคน คลิปแซลมอน ทุกอย่างสดใหม่มากเลยค่ะ กุ้งอ่ะเขาแกะให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนหยิบเป็นไม้แบบนี้ได้เลยอ่ะ สะดวกมากเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นร้านนี้แหละ หรือว่าเกดอะไม่ค่อยได้ไปกินนะ แต่เกดว่าร้านเนี้ยดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณไม่ปิ้งย่างอะไรเลยเหรอคะทำอะไรอยู่คะ ลำไยค่ะ เจอลำไยเราไม่เอาอะไรเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีน้ำจิ้มอยู่หลายกระปุกมากแนะนำหน่อยสิคะว่าน้ำจิ้มอะไร
ครับ ครับอันนี้อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเกาหลีครับ
ค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ครับ
น้ำจิ้มสุกี้
อันนี้น้ำจิ้มอ่าเต้าหู้ชาบูครับ
เต้าหู้
ครับผมเป็นเต้าหู้
เต้าหู้ยี้
ครับผมมีเต้าหู้ด้วย
อ๋อเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ค่ะเกดอะ
ครับ
แอบดมดูแล้วเมื่อกี้นี้
ครับผมครับ
เลือกได้ตามใจชอบ มีค่าปรับไหมคะ ถ้าตักไปแล้วกินไม่หมด
ครับมีปรับครับผม
น้ำจิ้มน่ะนะ
เอาน้ำจิ้มไม่เป็นไรครับแต่เวลาเวลาของเรือเยอะเรือกิโลหนึ่งสองกิโลนี้เขาปรับมาครับผม
อ๋อ
ครับเรือนิดเดียวไม่เป็นไรครับครับ
พี่เกดรู้ไหมร้านนี้น้ำจิ้มอะไรอร่อยที่สุดคะ
เขามีน้ำจิ้มหลายอย่างมากเลยตูนตูนก็เอาถ้วยเล็กๆแบบนี้ มาแล้วก็ค่อยๆตักไปทีละนิดทีละนิด แล้วเวลาเราชอบอันไหนเราก็มาตักเติมอันนั้น
โอเคจ้าขอบคุณนะคะ
เกดอะค่ะ อยากให้ดูเจ้าของร้านเขาอะขยันมาก เขาทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วเขาก็อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ อายุสามสิบสองอะแต่ว่ามีเยอะขนาดนี้ เกดก็ได้คุยกับเขาว่าค่าเช่าที่เท่าไหร่ค่าพนักงานเท่าไหร่เดือนหนึ่งเขาต้องแบกรับภาระเท่าไหร่ แต่ว่าเขาอะค่ะ สู้มากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ บนโต๊ะของเกดก็เต็มไปด้วยอาหารเลยค่ะทุกคน แล้วคนอ่ะ ก็เต็มร้านเลยนะคะ คนเยอะมากอ่ะ เกดกินแค่หอยนางรมก็เกินราคาหัวละสองเก้าเก้าแล้วค่ะทุกคน แล้วดูโน่น ดูดูดู คุ้มมากเลยค่ะ พี่ชอบหอยนางรมมากเลยอะค่ะ มันสดมากเลยค่ะ
ครับ ครับเอ่อหอยนางรมนี้เราแกะวันต่อวันครับไม่เอามาเก็บครับเวลาเราเอามาเก็บเนี่ยมันไม่สดอย่างนั้นผมขายวันต่อวันครับวันละประมาณเจ็ดสิบกระปุกหรือแปดสิบกระปุกครับวันต่อวันรับรองอร่อยสดทุกวันนะครับอันนี้อ่าจะเป็นเกาหลี
ที่เกาหลี
อร่อยมากเลยเหรอ
ถ้าพี่เกดน้ำจิ้มเกาหลีนี่อร่อยมากนะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาร้านนี้ อย่าลืมน้ำจิ้มเกาหลีนะคะ ก็เรียกชื่อน้ำจิ้มเกาหลีนะคะ
กระปุกที่สองแล้วนะคะ ที่สุดของความชอบและที่สุดของความอร่อยค่ะ อืม คือถ่านก็ก่ออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะพนักงานผัดก็ผัดพนักงานตักก็ตัก คนก็มาอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนขายดีมากเลยค่ะ โอ๊ยรู้สึกชื่นชมพนักงานร้านนี้มากเลยค่ะ คือทุกคนอะทำงานกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูเหมือนเหนื่อยมาก แต่ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดเพราะมากเลยค่ะ คือใส่ใจลูกค้ามากเลย จ้าจ้า คือทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นมาก็จะเห็นแต่ประชาชนนะแล้วโต๊ะก็เต็มทุกโต๊ะอยู่ตลอดเวลาพนักงานก็เดินกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ โอ้ยทุกคนคะคือว่า คนเยอะมาก แล้วเมื่อกี้อะค่ะ เก็บว่าเกดอะจะไปตำส้มตำก็มีคนตำส้มตำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเกดอะมีร้านหมูกระทะแล้วคนเยอะขนาดนี้นะ โอ้ยคงจะปลื้มใจมากเลยอะค่ะ คือคนมันเยอะมากค่ะ ไอติมขายดีมากเลยนะคะทุกคน มีเติมตลอด แอบดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ขายดีมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเกดพลาดอะไรไปบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารอบแรกอะเกดก็เดินถ่ายแต่ฝั่งโน้น แล้วเกดก็คิดว่าสองฝั่งอะเหมือนกัน แอบดูไปดูมา เอ้า ฝั่งโน้นไม่มีหอย ฝั่งนี้มีหอย มีมากกว่าที่คิดอีกอะค่ะ อย่างด้วยไอติมเมื่อกี้อะค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมากเลยอะ เกดอะอยากจะถามเจ้าของร้านเขาว่าเด็กๆอะคิดเงินยังไง คือหันไปทีไรคือเขาก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลาเกดเห็นเขามาละเดี๋ยวขอไปถามเขาหน่อยนะ เด็กๆอะคะคิดตังค์ยังไงอะคะเห็นเด็กเยอะมากเลยอะค่ะ
อ๋อเด็กนี้เอ่อเอ่อประมาณสามขวบสี่ขวบนี่ฟรีครับผมแล้วก็ห้าขวบ
ค่ะ
นี้เอ่อคิดตังร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วก็เด็กเอ่อประมาณสิบ สิบสิบขวบนี่ก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ แล้วก็ไอติมทุกอย่างสำหรับเด็กด้วยครับ
สำหรับเด็ก
ใช่ป่ะ
อย่างเด็กๆนั้นก็ฟรีใช่ไหมคะเด็กตัวน้อยๆโหเด็กเยอะมาก
ครับฟรีครับผม สามสี่ขวบครับผมฟรี
ค่ะ วันนี้ก็อิ่มมากเลยค่ะ ถ้าใครมาปอยเปตหรือว่าอยู่ปอยเปตอยู่แล้ว เกดขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ คือว่าแค่หอยนางรมอย่างเดียวก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงละสำหรับเกดนะคะ แล้วร้านนี้เขาก็ขายดีมาก แล้วเกดก็นั่งนานแล้ว อยากจะลุกให้คนอื่นเขาได้นั่งมั่ง เกดก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วทุกคนอิ่มหรือยัง อิ่มยัง อิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย โต๊ะไม่พอแล้วเรารีบลุกกันดีกว่า เกดก็อิ่มแล้วค่ะ เกดก็ลุกแล้วแล้วก็อยากจะลาเจ้าของร้าน แต่ว่าเจ้าของร้านเขาก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา ไอ้น้องคนเปลี่ยนถ่านก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลยเหนื่อยไหม พี่กลับแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
เอาภาษาคแมรภาษาคแมร
รักไหม
ขอบคุณจานบอง
น่ารักมาก ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ